สุขสั่งได้ สวัสดีตอนเช้าจ้า เราเป็นเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง ที่แวะมานั่งคุยกับคุณตอนเช้า ไม่ว่าคุณกำลังแต่งตัวไปทำงาน ขับรถ หรือนั่งจิบกาแฟ ขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งนะ ตรงนี้ปลอดภัย ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องเข้มแข็ง แค่เป็นตัวเองก็พอ และนี่คือ ซีรีส์ใหม่ Boost Energy 30 วัน ซีรีส์เล็กๆ ที่ตั้งใจจะมาเติมพลังใจ ให้ชีวิตเบาขึ้นวันละนิดทุกเช้า ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งก้อน แค่รู้สึกว่า วันนี้ใจเราโอเคขึ้นนิดนึงก็พอแล้ว มาเริ่ม Day 1 กันนะ เรามาคุยหัวข้อ วันนี้ไม่ต้องเก่ง แค่ยังไม่ยอมแพ้ก็พอ รู้ไหม บางวันเราตื่นมา แล้วรู้สึกเลยว่า วันนี้ไม่ไหว ไม่สดใส ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากพิสูจน์อะไรทั้งนั้น แล้วสิ่งที่เรามักทำกับตัวเองคืออะไร เราว่าตัวเองเบาๆในใจ ว่าเราขี้เกียจ ว่าเราอ่อนแอ ว่าเราสู้คนอื่นไม่ได้ ทั้งที่จริงๆแล้ว เราอาจจะแค่เหนื่อย เหนื่อยจากการพยายามมานาน เหนื่อยจากความคาดหวัง เหนื่อยจากการต้องเป็นคนเก่งตลอดเวลา ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเหมือนเดิม ไม่ไฟแรงเหมือนเมื่อก่อน ไม่มั่นใจเหมือนเคย ขอจับมือคุณไว้ตรงนี้เลยนะ แล้วบอกว่ามันไม่ผิดเลย ชีวิตมันไม่ได้ให้เราพีคตลอดเวลา ไม่มีใครเก่งทุกวัน ไม่มีใครมีพลัง100%ทุกเช้า โดยเฉพาะพอเราโตขึ้น ผ่านอะไรมาเยอะขึ้น ความเก่งมันไม่ได้หน้าตาเหมือนเดิม เมื่อก่อน ความเก่งอาจหมายถึงทำงานหนัก อดทน ไม่บ่น ไม่พัก สู้ไม่ถอย แต่วันนี้ความเก่งอาจหมายถึง การรู้ว่าใจตัวเองไหวแค่ไหน การยอมรับว่าบางวันต้องพัก และการไม่ทิ้งตัวเองในวันที่ลำบาก วันนี้คุณไม่จำเป็นต้องเก่งเลย แค่ยังไม่ยอมแพ้ แค่นี้ก็พอแล้วจริงๆ ลองคิดดูสิ ถ้าคุณยอมแพ้จริงๆ คุณคงไม่เปิดพอดแคสต์นี้ คุณคงไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น คุณคงไม่สนใจจะดูแลใจตัวเองแล้ว แต่คุณยังฟังอยู่ คุณยังอยากได้กำลังใจ คุณยังอยากให้วันมันเบาขึ้นกว่านี้ แปลว่าอะไร แปลว่าลึกๆแล้ว คุณยังอยากไปต่อ แค่วันนี้ขอไปต่อแบบช้าๆหน่อย และแบบนั้นไม่ผิดเลย บางวันการลุกจากเตียงคือชัยชนะ บางวันการไปทำงานทั้งที่ใจไม่เต็มร้อย คือความกล้าหาญ บางวันการไม่ร้องไห้กลางที่ทำงาน คือความพยายามระดับสูงมาก สิ่งเหล่านี้ไม่ค่อยมีใครเห็น ไม่มีใครปรบมือให้ ไม่มีใครชม แต่คุณรู้ และเราควรให้คุณค่ากับความพยายามเล็กๆ แบบนี้บ้าง อยากให้คุณลองหยุดคิดสักนิด ไม่ต้องรีบตอบ แค่ถามตัวเองในใจเบาๆ วันนี้มีอะไรบ้างที่คุณยังทำอยู่ ทั้งที่มันไม่ง่ายเลย อาจจะเป็นการดูแลครอบครัว อาจจะเป็นการรับผิดชอบงาน อาจจะเป็นการพยายามยิ้มให้คนอื่น ทั้งที่ใจตัวเองก็ล้า สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานชัดมาก ว่าคุณยังไม่ยอมแพ้ และบางทีเราควรใจดีกับตัวเองมากกว่านี้ เลิกเปรียบเทียบ เลิกกดดัน เลิกถามว่าเมื่อไหร่จะเก่งเหมือนคนนั้นคนนี้ เพราะชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน และเราไม่ได้ต้องชนะใคร เราแค่ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ โดยไม่ทำร้ายตัวเอง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่ายังไปไม่ไหว ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องคิดไกลถึงอนาคต วันนี้ขอแค่ผ่านไปให้ได้แบบไม่โทษตัวเอง แบบไม่ดูถูกความพยายามของตัวเอง แค่นี้ก็ถือว่าคุณใช้ชีวิตได้ดีมากแล้ว ก่อนจะจบตอนนี้อยากฝากไว้เหมือนเพื่อนพูดกับเพื่อนนะ ความสุขไม่ใช่การเป็นคนที่เก่งที่สุด แต่คือการยังเลือกอยู่ข้างตัวเอง ในวันที่ชีวิตมันไม่ง่าย วันนี้คุณอาจยังไม่สดใส แต่คุณยังอยู่ ยังหายใจ ยังฟังอยู่ตรงนี้ นั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากแล้ว คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ วันนี้อะไรคือสิ่งที่คุณยังไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณพร้อมจะสร้างความสุขในแบบของตัวเองทุกวัน อย่าลืมกดติดตาม สุขสั่งได้ แล้วเจอกันตอนเช้าในรูปแบบพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ